'Cause you make my earthquake. Oh, you make my earthquake.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมนะกับช่อง My Army ครับผม วันนี้ก็กลับมาในช่วง Lucky Time ในรอบเที่ยงนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีเกมอะไรแจ้งกันเข้ามาบ้างนะครับ มาเรามาดูกันเลยครับ สำหรับ ช่วง Lucky Time ในรอบเที่ยงนะครับสำหรับค่าย PG ครับก็จะมีแจ้งกันเข้ามาทั้งหมด 4 เกมนะครับจะมีเกม Lucky Neko นะเกมหนูครับผมเกมมวยไทยครับเกมมาจอง2ครับ ส่วนค่ายโจ๊กเกอร์ก็ 4 เกมเช่นเดียวกันครับก็มีเกม Book of La อาแปะซูพรีมโรมาแล้วก็เกมไอหัวไก่นี่นะ มาเดี๋ยวเรามาอัปเดตสมาชิกในกลุ่มกันหน่อยดีกว่าครับ สมาชิกในกลุ่มนะครับตอนนี้โอ้โหอยู่ที่ 3,000 จะ 3,700 คนเข้าไปแล้วนะ ดู เพิ่มขึ้นทุกๆวันจริงๆครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มของเรานะสำหรับเพื่อนๆครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับภายในกลุ่ม เนี่ยก็จะมีเพื่อนๆนะคอยแชร์เทคนิคและวิธีการเล่นเกมต่างๆกันตลอดทั้งวันนะครับ ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับในรอบเที่ยงนี้นะเกมที่ผมจะไปจัดกันนะโอ้โหเจ๊ปอคนสวยของเรานะในกลุ่มไล่ให้ผมมาทำคลิปนะไม่จัดให้แกเนี่ยแกจะวีนเอานะครับ มาเดี๋ยวผมจะจัดให้แกซะหน่อยนะเดี๋ยวผมจะไปจัดกันในเกม Lucky Neko แล้วกันครับในรอบเที่ยงนี้มีเมื่อกี้ในรอบ Lucky Time มีแจ้งเข้ามาด้วยนะเรามาดูกันว่าในรอบเที่ยงนี้เราจะทำกำไรสำหรับเกม Lucky Neko ได้ไหมนะครับ โอเคก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ย้ำครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะครับ โอเคเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอเคมาครับผมเรามาอยู่กันในหน้าเกม Lucky Neko นะครับ สำหรับเที่ยงนี้นะเอาทุนมาทั้งหมด600 บาท เริ่มกันที่เบ็ด8 บาทก่อนนะครับ มา ดูหน้าลายกันหน่อยนะ เดี๋ยวเราวัดกันที่ไม้แรกไปเลยนะเพื่อนนะซื้อที่600 บาทนะครับเมื่อกี้ผมเช็คดู ที่เบ็ด8 บาท มา เจ๊ปอขอมานะให้จัดให้ดูหน่อยนะรอบเที่ยง จัดให้เจ๊แกหน่อยครับผม มาครับที่600 บาท ซื้อแรกของเรา ดูว่าช่วง Lucky Time ในรอบเที่ยงในรอบของผมเองนะว่ายังจะขลังอยู่ไหมนะครับ โอเคครับมา4ตัวนะ อยู่ที่10หมุนครับผม มาลุ้นกันครับ โอเคเปิดแรกครับเก็บแมวไปก่อนครับอยู่ที่คูณ6อีก7หมุนครับผมโอเคได้ลูกเจมาครับอีก4บาท6หมุนยังไง โอเคได้ข้าวปั้นมาครับผมโอ้ขอแมวก่อนได้ไหม โหไม่มีแมวมันคูณน้อยว่ะ ไม่มีแมวมันคูณน้อยว่ะโอเคได้คิวมาครับแมวเพิ่มมา อีก6บาทนะครับ อีก3หมุนครับผม โอเคเก็บแมวไป เฮ้ยซวยแล้วว่ะชิบหายแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยมี40บาท ชิบหายแล้วว่ะยังไงโอเคได้ดอกนี้มาครับเข้าปั้นโอเค200บาทครับผม ได้พัดมาต่อเนื่องครับอีก320บาทโอ้โหนึกว่าจะตายนะ มาอีก35บาทครับผม หมุนสุดท้ายครับโอ้โห ได้มาอีก555บาทครับผมมาหมุนสุดท้ายครับ ลุ้นกันหน่อยเธอโอ้โห แม่งเปิดแรกก็ขาดทุนแล้วนะ5บาท เฮ้ย โหดียังดีนะ มันยังให้เรา ได้หมุนอีกรอบนึงนะเพื่อนๆนะ มา คือแต่รอบนี้ไม่จ่ายนี่คือไม่มีข้อแก้ตัวแล้วนะเอ้ยไม่มีการแก้ตัวแล้วนะเหลือ1บาท เฮ้ยรอบ ของ My Army อย่าทำให้ผิดหวังสิวะเพื่อน Lucky Time ของเรา จะมาให้ ตายตั้งแต่หัววันแบบนี้ไม่ได้นะ มา โอเคครับเก็บแมวไปคูณ4ครับผม โอ้โห มาอีกแมวมาแต่แมวอีกแล้วนะ โอ้โห เพื่อน นั่นไง ยังไงครับ โอ้โห คูณ18ไปแล้วนะโอ้โหแต่ยัง0 บาทอยู่เลยนะครับ สวยแล้วว่ะเฮ้ยแบบนี้ สวยแล้วว่ะโอเคได้ครับปั้นมาครับคูณ20ไปอีก192บาทโอ้โหสวยงามครับได้พัดมาอีก640บาทครับผม มา อย่างน้อยมันก็ยังให้เราได้ลุ้นต่อนะ ยังพอมีทุนสำหรับการหมุนต่อนะ โหนึกว่าจะใจร้ายไม่จ่ายให้เราแล้วนะเพื่อนๆนะโอเคได้ลูกเคมาครับอีก422บาทโอเค อุ่นใจขึ้นหน่อยครับผม ตอนนี้มีอยู่ที่ 1,200นะเรายังได้หมุนอีก2รอบนะครับ ยังได้ลุ้นอีก2รอบนะโอเค หมุนสุดท้ายก็ไม่จ่ายให้เรานะ แม่งเอ้ย ได้มา 1,200 บาทนะครับ ดูมัน ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผม ขยับไป bet 12เลยแล้วกันครับ รู้สึกซื้อไป2รอบที่ bet 8 บาทมันไม่ค่อยจ่ายให้เราเลยนะ เดี๋ยวเราลองดู bet 12ดีกว่า ว่า จะยังไงนะครับ bet 12รู้สึกจะซื้อ900นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ มาดูหน้าลายสักหน่อยครับที่ bet 12โอเคลูกเจครับ มา900 บาท รอบนี้รอบที่3ครับ4ตัวเช่นเคย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> มาอีก10หมุน คูณ4เก็บแมวไปอีก8ครับผม มาลูกเจครับผม ลูก เก็บแมวไปคูณ8ไปครับ โอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาทรงนี้อีกแล้วครับมาทรงนี้อีกแล้วครับโอเคได้ลูกเจมาครับผม72 บาท ขอทุนคืนก่อนอันดับแรกกำไรค่อยว่ากันนะอยู่ที่คูณ12ครับอีก3หมุน โอ้โห อีก2หมุนครับ โอ้โหได้ลูกเจมาคูณ16ไปครับผมได้มาอีก57 บาทโอ้โหเบาหวิวเลยว่ะ สวยแล้วว่ะหมุนสุดท้ายครับได้ลูกเจมาขอข้าวปั้นช่องหนึ่ง เขาลูกเอได้มาอีก768 บาทขอข้าวปั้น จบที่825 บาทครับ โอ้โห ซื้อไป900นะได้มา974 บาท โอ้โหยังดีที่มันให้แล้วนะแต่ให้เบาจังวะ ให้มา97 บาท จะบ้า เก็บหอมรอมริบไปครับผม มา จัดกันต่อครับที่เบ็ด12ให้รู้ว่ามันซื้อทุกรอบมันจะไม่จ่ายเราทุกรอบนะ มาเขาปั้นมาครับคูณ6ไป21 บาทยังไงอีก7หมุนครับผม โขยแมวมาดอกนี้อีก12คูณ12นะมา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ ชอบมาท้ายๆนะโอ้โหชอบทำให้ลุ้นกันให้เสียวกันนะ ดู เอาอีกแล้วครับ ยังไงครับได้ลูกเจมาคูณ18ไปครับผมอีก21 บาทเหลืออีก2หมุน ดูลางไม่ดีอีกแล้วอ่ะเพื่อนเฮ้ยหมุนสุดท้ายครับ โอเคได้พัดมาอีก 1,056 บาทครับผมลูก10มาต่อเนื่องครับลูก A ต้องมาแล้วลูก Q จบครับผม ได้มาอีกก้อนนี้เท่าไหร่อีก 1,080 บาท โอ้โหพี่แมว คือพี่จะให้ผมเก็บหอมรอมริบจริงๆใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ได้มา70กว่าบาทเอ้ย90กว่าบาทรอบนี้มาอีก100บาท เอาว่ายังดีที่มันยังให้นะครับถือว่ายังไม่ขาดทุนนะ เฮ้ย แต่ผมขอหนักๆได้ไหม โอ้โหดูดิดูดิ แตกนอกขนาดนี้ยังไง หนีดีกว่า20เหมือนจะไม่ work ว่ะ มา รอบนี้ จัดกันต่อนะครับที่ bet 20 บาท ให้มันรู้ไป โหนี่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่5ใช่ไหม ได้มาบวกมานิดหน่อยนะครับ100กว่าบาท ซื้อทีได้มา50 60 100 90โอ้โห มาลองดูครับที่ bet 20 บาทรอบนี้จะยังไง อ้าวชิบหายลืมกด ว่าทำไมมันไม่ไปนะ มัวแต่ ลุ้นอยู่นะเพื่อนๆนะ โอเคมาคูณ8ครับอีก8หมุน7ครับ โอเคได้วายเชื่อมไปดอกนี้ยังไงคูณ10ครับได้มาอีก120บาทโอ้โห มาขอหน่อยเถอะพี่แมว นะ ได้โปรดลูกเคมาครับคูณ14ไปอีก112บาทครับผม ลูก A มาคูณ16ครับดอกนี้อีก64บาท ยังไงลูก Q ลูก J อีก32บาทครับผม โอเคได้ปลามาครับอีก192บาทโอ้โหลูกนี้แมวต้องมาแล้วช่องหนึ่งขอแมวช่องหนึ่งครับผม พี่แมว ไม่หล่นมาละเพื่อน มาได้มาอีก480บาทเลยอีก5หมุนครับผมโอ้โหดอกนี้ครับคูณ22ไปอีก 1,320 บาท โอเคแบบนี้ได้น่ารักขึ้นหน่อยนะพี่แมวนะ โอเคได้แบ่ง 1,320 บาทครับเหลืออีก5หมุนให้ลุ้นกันครับ ยังไง คูณ26ไปแล้วมา3หมุน3หมุนโอเคแมวมา28อีก2หมุนครับ โอ้โห1หมุนยังไง โอ้โหหมุนสุดท้ายครับ โอ้โห อะไรกันเนี่ย พี่จ่ายกักอะ พี่แมวพี่จ่ายกักอะ พี่จ่ายกักแบบนี้ไม่เอานะ มา พี่จ่ายกักแบบนี้ไม่เอานะ ให้ทีละเล็กละน้อยโอ้โห จัดต่อครับไม่รอแล้วนะจัดต่อไม่รอแล้วนะ มา เก็บแมวไป โอ้ยพี่ชอบจ่ายแบบหลังๆอ่ะโอเคดอกนี้ยังไงอีก320บาท เก็บแมวไปคูณ10ครับผม อยู่อีก8หมุนนะ7หมุนครับ6หมุนครับ โอ้โห5หมุนครับโอ้โหแมว มาขนาดนี้ต้องมาแล้วดอกต่อไป ยังไงโอเคได้ลูกเคมาครับ ลูกเจลูกอะไรมาไหมเงียบกริบ ได้มาอีก120บาทครับอยู่อีก3หมุน โอ้โห อีก2หมุนครับ ขาดทุนไหมครับรอบนี้ครับ ยังไงครับโอเคได้ลูกเคมาครับคูณ24นะได้มาอีก192บาท โอ้โห scatter 3ตัว โอเคหมุนสุดท้ายครับผม ยังไงครับผมยังไงครับผม เล่นผมอีกแล้วอ่ะ เล่นผมอีกแล้วอ่ะ ไม่ยอมนะ ไม่ยอมนะ จะเอาจนกว่ามันจะ ไม่จ่ายให้เราจริงๆนะ มาครับ ดอกนี้ รอบนี้ถ้าไม่จ่าย มีท่าต้องเลิกแล้วนะ พี่แมวนะ ดอกนี้ไม่จ่าย ต้องเลิกแล้วนะเราต้องเลิกกันแล้วนะ มาก่อนครับโอเคได้ปลามาต่อเนื่องครับ96บาทยังไงครับ ยังไงครับอีก8หมุนอยู่ที่คูณ4นะครับตอนนี้7หมุนครับผม โอ้โห ไม่มีจ่ายหนักๆให้เราเลยวะอะไรวะเนี่ย ลูกเคมาคูณ8ไปอีก115บาท ยังไงอีก5หมุนครับผม มา คูณ14ไปครับลูกเจอีก16บาทเปลี่ยนเป็น10สวยงามครับ โอเคไวเชื่อมไปเข้าปั้นดอกนี้อีก151บาท โอเคเก็บแมวต่อเนื่องครับดอกนี้เท่าไหร่คูณ18อีก432บาทครับผม โอเคมา กลับมาที่ 1,000 บาททุนของเราครับผม เหมือนมันยังไม่อยากให้เราไปว่ะพี่แมว มา เหมือนมันยังอยากให้เราเล่นต่อกับเขานะ คูณ22ครับอีก2หมุน โอเคคูณ24ยังไง ยังไงวายดอกนี้คูณ26ไปอีก 2,527 บาทลูกคิวต่อเนื่องครับอีก124บาท โอ้โห ต้องมาให้ลุ้นถึง2หมุนสุดท้ายอีกแล้วพี่แมว โอเคไม่จ่ายให้เราแล้วนะครับ โอเคจบไปที่เท่าไหร่เอ่ย 3,504 บาท โอ้โหกว่าจะมานะเพื่อนๆนะให้ลุ้นกันถึง ไม้สุดท้ายอีกแล้วนะครับ โอเคกำไรประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับเกมหน้านะครับจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะโอเคสำหรับเที่ยงนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายครับผม